สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองห้าศูนย์แปด อันนี้จะเป็นบล็อกเสริมนะครับก็คือเป็นบล็อกสองนะครับนะก็จะเป็นลักษณะเหรียญที่ชุบนิกเกิลนะครับนะบริเวณยันตัวมะตัวนี้ครับจะมีเส้นแตกปลายยันสองเส้นจะเป็นลักษณะติ่งเล็กๆครับ วิ่งออกมาคมๆครับ ภาวนานอนหนูวอแหวนตรงนี้จะมีลักษณะนูนเนี่ยนูนตรงบริเวณนอนหนูกับวอแหวน เส้นคอตรงนี้ครับจะมีเส้นวิ่งแตกออกมาคมๆคอซ้ายมือเราวิ่งไปหาไหปลาร้า ผิวนะครับจะเป็นลักษณะเป็นผิวแบบตามดนะครับจะย่นเหมือนหนังช้างผิวจะเป็นลักษณะนะครับย่นย่นหนังช้างต่อมาครับพลิกด้านหลังมาจะมีเส้นแตกเนื้อเกินออกมา จุดที่หนึ่ง จุดที่สองครับยันตรงด้านล่างนี้มีเนื้อเกินเกิดจากการแกะบล็อกผิดพลาดออกมา จุดที่สามครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้เลยถ้าเราเจอนะครับลักษณะเนื้อปลิ้นเฉียงออกนะครับนะแล้วก็จะตั้งขึ้นเห็นไหมกระแสวิ่งตรงรอยปลิ้นตรงหลังเหรียญนะครับนะช่วงนี้โอกาสแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คอหูเหรียญจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนร่องคันนา นะครับเป็นร่องคันนา นะครับขอบตัดเห็นไหมครับจะเป็นแบบตัดแบบกระดาษทรายตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดไปครึ่งหนึ่งฉีกขาดไปใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับหลายๆหมื่นนะครับนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ